สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา Pick a Deck กันในหัวข้อที่ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยได้มาเจอกันได้มาคบหากันเป็นแฟนนะคะวันนี้แม่หมอก็มีอยู่4กองไพ่ให้ทุกคนทำการเลือกเนาะให้เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดความรู้สึกแล้วก็สายตาเรามากที่สุดมา1กองนะคะโดยที่แม่หมอเนี่ยจะเริ่มจากกองนี้เป็นกองแรกกองที่2กองที่3และกองที่4ตามลำดับเลยนะคะโอเคค่ะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยเนาะส่วนใครที่ยังไม่สามารถเลือกได้นะคะก็กดหยุดพอแล้วก็ทำการเลือกมา1กองไพ่ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะเหตุผลอะไรที่ทำให้เรากับเขาได้มาเจอกันนะคะสิ่งแรกเลยที่แม่หมอเห็นนะคะก็คือว่าหลายๆท่านเนี่ยตอนนี้อาจจะเกิดความรู้สึกว่าทำไมความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีแต่ปัญหามันมีแต่เรื่องเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกันความรู้สึกเหมือนถูกจองจำอยู่ในคุกประมาณนี้นะคะบางคนบางท่านเนี่ยมีการปักใจเชื่อแล้วว่าเหตุผลที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยได้มาเจอกันเป็นเพราะว่าเคยสร้างเวรสร้างกรรมร่วมกันมาเยอะเลยทำให้ชาตินี้เนี่ยต้องมาร่วมชะตาชีวิตร่วมชะตากรรมร่วมกันนะคะส่วนถามว่าระหว่างเรากับเขาเนี่ยมาเจอกันเพราะอะไรนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยเคยร่วมเวรร่วมกรรมทำเวรทำกรรมร่วมกันมาจริงนะคะสิ่งที่จะแก้ได้ก็คือว่า หมั่นนะคะพากันเนี่ยไปทำบุญสร้างกุศลให้เยอะๆเนาะก็จะเปลี่ยนจากคู่กรรมเนี่ยเป็นคู่ที่ดีต่อกันในชาตินี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปยึดติดนะคะถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ปล่อยวางซะเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2กันเลยนะคะคำถามของเราก็คือว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยได้มาเจอกันในชาตินี้เนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Page of Swords เนาะไพ่ใบที่2นะคะได้Three of Pentacles และไพ่ใบที่3นะคะได้ The Moon และไพ่ใบที่4นะคะได้6เหรียญเนาะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะสิ่งที่แม่หมอเห็นอย่างแรกเลยก็คือว่าบางคนบางท่านเนี่ยตอนนี้นะคะเกิดความรู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจคนรักหรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าเสียอกเสียใจกับการกระทำของคนรักบางอย่างนะคะบางคนบางท่านเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าทำไมคนรักของเราไม่เชื่อฟังเราเลยนะคะอยู่ด้วยกันก็เหมือนแบบว่าเป็นศัตรูกันนะคะบางคนบางท่านเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนถามว่าเหตุผลอะไรนะคะที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยได้มาเจอกันเนาะแม่หมอมีความรู้สึกว่าในอดีตชาติเนี่ยคุณสองคนอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันมานะคะเคยเป็นแบบ ร่วมงานหรือว่าร่วมชีวิตกันมาเหมือนกันนะคะแล้วชาตินี้คุณสองคนนะคะถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยจะส่งเสริมกันทางด้านการเงินแล้วก็การงานเป็นอย่างมากเลยนะคะให้มันรุ่งโรจน์แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเหมาะกับการทำธุรกิจร่วมกันปรึกษากันทางด้านการเงินการงานนี่ดีมากเลยเนาะ ถามว่าเป็นคู่อะไรนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เป็นคู่ศัตรูกันมานะคะสิ่งที่จะแก้ได้เลยก็คือว่า ควรที่จะ มีความประนีประนอมเนาะถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะแล้วก็พากันและกันเนี่ย ทำบุญด้วยกันบ่อยๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะ ก็จะสามารถเปลี่ยนจากคู่ศัตรูเนี่ยเป็นคู่รักที่ดีต่อกันได้นะคะด้วยการทำบุญ พากันไปทำสิ่งดีๆไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันเยอะๆนะคะสำหรับกองที่2เนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยเหตุผลอะไรที่ทำให้ได้มาเจอกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Knight of Swords ไพ่ใบที่2นะคะได้8ถ้วยไพ่ใบที่3นะคะได้ Eight of Pentacles เนาะและไพ่ใบที่4ได้6ถ้วย ขออนุญาตวางไพ่เรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะคะเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันนะคะอย่างแรกเลยสิ่งที่แม่หมอเห็นก็คือว่าบางคนบางท่านเนี่ยมีการหยุดคุยกันไปแล้วหรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายกันค่อนข้างจะเยอะอยากที่จะแยกกันอยู่นะคะถามว่าเรากับเขาเนี่ย เป็นคู่อะไรกันนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนในอดีตชาติของคุณนะคะคนที่คุณเคยทำทั้ง บุญแล้วก็กรรมร่วมกันมาเนาะส่วนมากจะเป็นบุญนะคะ ส่วนใครนะคะที่ห่างหายกันไปแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้กลับมารีเทิร์นกันอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นคู่ในอดีตชาติอยู่แล้วเนาะมันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาประสบพบเจอกันอีกครั้งนะคะ สำหรับใครที่เบื่อเบื่อหน่ายๆกันตอนนี้ก็เรียกได้ว่าความรักยังคงมั่นคงอยู่นะคะไม่ได้คิด จะเลิกกันหรอกนะคะแค่เบื่อหน่ายเป็นครั้งคราวเป็นช่วงของมันเฉยๆนะคะสำหรับกองแรกนะคะก็เป็นคู่ในอดีตชาตินะคะคนในอดีตชาติที่เราเคย ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับเขามานะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองสุดท้ายกันเลยนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ย ทำไมถึงได้มาเจอกันเพราะเหตุใดนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Three of Cups นะคะไพ่ใบที่ 2 ได้ The Fool เนาะและไพ่ใบที่3เนี่ยได้ 10 ถ้วยนะคะไพ่ใบที่4เนาะได้ 4 ถ้วยนะคะ สำหรับกองสุดท้ายถามว่าเหตุผลอะไรที่เรากับเขาได้มาเจอกันนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าบางคนบางท่านนะคะในตอนนี้มีความรู้สึกว่าคนรักของเราทำไมดูไม่ให้ความร่วมมือกับความสัมพันธ์เลยทำไมเหมือนรู้สึกว่ามีแต่เราที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวบางคนบางท่านเกิดความรู้สึกแบบนี้เนาะ ส่วนถามว่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์สามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้ง่ายมากเลยนะคะจึงอาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่3หรือว่า งอนหึงหวงกันบ่อยหน่อยนะคะส่วนถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เรากับเขาได้มาเจอกันนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่ากองสุดท้ายเนี่ยคุณสองคนเคยเป็นคู่กันมานะคะ เคยเป็นคู่กันมาแล้วแหละในอดีตชาติเคยมีลูกมีหลานมี สร้างครอบครัวด้วยกันมาแล้วนะคะเลยทำให้ชาตินี้ต้องมาเจอกันแต่ มันอาจจะมีช่วงที่ต้องได้ทำให้ห่างกันไปนะคะเพราะว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าคนคนหนึ่งอาจจะยังไม่พร้อมหรือมันยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่คุณสองคนเนี่ยจะได้มาบรรจบพบเจอกันได้แต่งงานได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ก็เลยอาจจะดูเหมือนว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยดูเหมือนไม่ให้ความร่วมมือดูเหมือนแบบทำตัวเลื่อนลอยนะคะเป็นคนมีคู่แต่ทำตัวเหมือนโสดอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้เนาะความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่4นะคะสรุปแล้วก็คือเป็นเนื้อคู่กันนะคะคู่ในอดีตชาติและมีเกณฑ์ที่จะได้ลงเอยสมหวังสูงด้วยนะคะในชาตินี้นี่แหละเนาะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายเนาะสำหรับ4กองไพ่ที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่ากองที่4คือกองที่จะจบแบบ happy ending ที่สุดนะคะก็คือจะได้สมหวังได้แต่งงานกันแน่นอนเลยนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ